สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูป้าแต๋วจะมาพูดถึงเรื่องนม ตอนเช้าเด็กๆดื่มนมกันแล้วยังเอ่ย ตอนเช้าวันนี้คุณครูป้าแต๋วกับครูพี่ง่ายก็เต้นเพลงดื่มนม ให้เด็กๆดูแล้วเด็กๆก็ร้องเพลงดื่มนม เต้นให้ผู้ปกครองฟังดูด้วยนะคะลูก เดี๋ยววันนี้ จะสอนเรื่องเกี่ยวกับนม นมมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเยอะเยอะมากลูก เด็กๆทุกคนต้องดื่มนมนะคะ นมลูกต้องดื่มนมสีขาวนมรสจืดนะคะ นมมาจากไหนลูกรู้ไหมเอ่ย นมมาจากเต้าคำว่าเต้านมวัวนมแพะนมแม่เห็นไหมน้องตัวเล็กๆก็ต้องดื่มนมจากอกแม่ นมของแม่น้ำนมเนาะเป็นสีขาวแต่จริงๆแล้วเห็นไหมแม่ต้องรักลูกรักมากรักลูกอย่าด่าว่าแม่นะคะบาปเห็นไหมนมเดินนมคืออะไรรู้ไหมเธอช้า นมคือยาบำรุงกำลัง แม้นใครได้ดื่มก็สมใจจัง นมมีพลังคือนมจากเต้าโอเค เด็กๆเห็นไหมนมมาจากหน้าอกแม่ นมสีอะไรเอ่ยลูก สีขาวใช่ไหมคะ แต่ว่านมมันมีหลายชนิด สีขาวก็มี สีโอวัลตินก็มี สีส้ม นมมีรสต่างๆ แต่คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆว่า นมที่มีประโยชน์ที่สุดคือนมสีขาว เป็นนม ที่ไม่ใส่สิ่งสารเจือปนอะไรทั้งนั้นเลย เด็กๆต้องดื่มนมนี้เยอะๆนะคะ นมมีประโยชน์แล้วก็ดื่มนมเสร็จต้องกินน้ำตามไปเยอะๆ หรือไม่ลูกต้องแปรงฟันทุกครั้งเวลาดื่มนมนะคะ โอเคนะคะลูก เดี๋ยววันนี้ใครดื่มนมแล้ว ช่วยถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะลูกว่าลูกได้ดื่มนมแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ